ไม่มีผีตะโขน
ไม่ใช่หวาน
อ๋อพี่ปลาวาฬ
นี่น้องๆ
ว้า
เราเจอหอคอยนั้นน่ะ
ว เจอหอคอยแล้วเนี่ยสูงมากๆเลย
น้องพ่อไปหอคอยกันดีกว่า
ค่ะหอพี่ปลาวาฬจะไปขึ้นหอคอยแล้วนะ จับดีๆนะพี่ปลาวาฬ วานรอด้วยสิครับลูก
พ่อรอเลย
พี่วานมาเดินฝั่งนี้ไหมคุณแม่ว่า ฝั่งนี้มันแคบมาลูกต้องเดินฝั่งที่มันตีโค้งอ่ะ โหพี่วานไม่กลัวเลยอ่ะ วานระวังลูก
นี่ต้องลงค่อยๆนะครับ
ใช่ครับ คุณแม่ขาสั่นแล้วเนี่ย
วิ่งหนึ่งเร็วงามอ่ะ
เฮ้ย
วิ่งพระทิพย์ตะกันนะ
ว้าว เป็นมุมที่ทางร้าน เอาไว้ให้
น้อง
น่าจะมานั่งเล่นแล้วก็
น้อง
กินกาแฟได้
น้องน้อง
แต่ว่าอย่าเพิ่ง นั่งนะพี่วานฝุ่น ฝุ่นแล้วก็สีอาจจะยังไม่แห้ง พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว แม่เหนื่อย
น้องๆเห็นเปล่า
พี่วานมาดูในกล้องคุณแม่นี่มีอะไรเนี่ย
น้องๆ
มาดูในกล้องแม่นี่มีอะไรยิบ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 
พระอาทิตย์
เนี่ย ไม่ใช่ มันจะมีพระอาทิตย์แล้วก็มีอะไรเนี่ย
ไม่รู้ดิ
เห็นไหม เป็นไอ้นี่หรือเปล่า อ่า ยานมนุษย์ต่างดาว
ไหน
ไหนป้าภูกระดึง
ไหนอะ
ฮะ
ไหนภูกระดึงน้องๆไหนอะภูกระดึงไหน
เขา เขาหัวตัดเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวแม่ซูมให้ดู
ไหนอะ เนี่ยนะ
เห็นไหม นี่ใช่ไหม ตรงนี้นะ ภูกระดึง ป๊าป๊าบอกว่าภูกระดึงนะ นี่นะ โรงแรมอยู่เราอยู่ตรงนี้ที่พักเราอยู่ตรงนี้นะ
ที่พัก
เรา พักห้อง อ่าชั้นข้างล่าง น่าจะ
น้องๆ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 รถเราอยู่ตรงนู้นนะ
โต๊ะนี้ โต๊ะนี้ครับ ใช่อันนี้รถของเรา น้องเทาๆวาวานเรียกพี่เทาๆเร็ว
พี่จะให้
อุ้ยไม่ใช่ เทาๆเป็นน้องนะ เทาๆเป็นน้องปาวาน นี่ เทาๆเป็นพี่ปลาดาวนี่ น้องเทาๆนี่โรงแรมนะเนี่ย
โรงแรมเราอยู่นู้น
เดี๋ยวคุณแม่จะให้ดูรอบทิศทางเลย
ว้าว
โอ้โห
วิ น้ำมันน้อง
วิวสวยงามมากๆอุ้ย เจอน้องปลาดาวกับป๊าป๊า น้องปลาดาวง่วงแล้วมั้งเนี่ย
น้องตกลงตกลงนี้ก่อนได้ไหมพี่วานจะไปกลับนะ
สวยอ่ะ พระอาทิตย์จะตกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ไม่นี่ผีตะโขน
ไม่ใช่หวาน
อ๋อพี่ปลาวาฬเอง อันไหนทำท่าผีตะโขนให้แม่ดูดิ ฮั่นน่ะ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  ตึ๊ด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 เดี๋ยวแม่ถอยไปอีกก่อน เอาวันชุดที ฮั่นน่ะ นี่ผีตาโขนนะเนี่ย ป๊าป๊าดูผีตาโขน ฮั่นน่ะฮั่นน่ะ ปาวานมาลานตรงนี้เร็ว ตำพระพยาป๊อกป๊อกให้แม่ดูหน่อย ตำพระพยาป๊อกป๊อก ให้ยังไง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 อ้าวอ้าวยังไงยังไง
พี่วาน
อ่ะโอ้โห จบแล้ว ดูดูทางลง ชันมาก ต้องระวังกันนะพี่ปลาวาฬต่อท้ายป๊าป๊านะ เด็กๆต้องมีผู้ปกครอง
ฝั่งนี้เลย
คอยดูแลนะ
แต่ประวันก็อย่างเงี้ย
รู้สึกว่าพี่ปลาวาฬจะเกเรแล้วสงสัย
เก่งจังเลยเนี่ย
แม่เวียจะต้องส่งพี่ปลาวาฬไปอยู่กรุงเทพ พี่ปลาวาฬเกเรอยู่ไหมป๊าป๊า อ๋อไม่เกเรแล้ว นี่น้องปลาดาวเห็นไหมคะ มันชันมากนะ นี่ แม่จะไปถ่ายพี่ปลาวาฬว่าพี่ปลาวาฬเกเรหรือเปล่า
นี่เป็นอะไรข้างล่างนะครับ
ดูบันไดด้วยครับพี่
ฮันนะฮันนะฮันนะ โอ้โห พี่ปลาวาฬ มาปีนี้พี่วานโตขึ้นมากเลยนะ ทำอะไรด้วยตัวเอง ไม่ค่อย
ระวังหัวระวังหัวด้วยนะ
ไม่ค่อยให้แม่ช่วยเหลืออะไร แล้วก็พลาดเยอะเมื่อเช้าก็ล้มใช่ไหมพี่วาน ข้ามค่ะ เอารองเท้าติด โอเค
อุ้ยแต่มันยุงยุงแล้ว
มันค่ำแล้วลูก
แต่ยุงมันมาครับ
คุณแม่อยากไปดูมะละกอสีเหลือง
พี่วานไม่วิ่งดิน้องไปไหนครับน้องไม่
เรามาลุ้นกันว่าน้องจะรอดไหมหรือน้องจะล้ม
น้องดูทางด้วยค่ะ
เย็นเย็นสบายไหม
เย็น
น้องชอบใบไม้เดี๋ยวไปเล่นบ้านตาค่ะบ้านตาเยอะแยะเลย เบาๆค่ะน้องเบาๆค่ะลูก ตึ๊บ อ๋อพี่มันจะกลับพี่มันต้องกลับข้างหลังนะลูกห้องล็อก
ไม่ได้ข้างหน้าเราเข้าไม่ได้นะ เราไม่ได้กุญแจมา
ข้างหน้า เราล็อกไว้ลูก
เดี๋ยวพาแม่ไปดูปะวาน พาแม่ไปดูมะละกอสีไอ้นี่ดิ
อันนี้ดอกอะไรอ่ะ เขาเรียกดอกหางหนวดแมวเหรอ อันนี้ดอกอะไรจ้า โอ้โห happy น้อง happy ไหมคะ ฮันนะฮันนะพี่วัน happy ไหม
พี่ครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหฮันนะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวก็ล้มพี่ปลาวาฬ <laughs> เอ้า อุ้ยแม่อยากได้พันธุ์มะ มะละกอสีเหลือง
เราเข้าไม่ได้เราต้องไปข้างหลัง
แม่ต้องหา ซื้อ
อ๋อ
เมล็ดพันธุ์
กลัวผีตาขน กลัวผีตาขนตา
ไปเราไปที่รถไปเอาของแล้วก็
เจ้าของกล้องของเรายังไม่ครบเลย
กลับเข้าห้อง
สวัสดีภูเรือกับเขาขอเวลา
ก็จบเพียงเท่านี้ครับ
จบสวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับพี่
กด subscribe
สวัสดีครับบ๊ายบาย